เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆนี่มีละ
จุย
นี่นัดได้ยังไงบอกอะ
ทุทุยี
นี่มีแล้วทุกๆยี
เออ
นี่ฮีโอพลา
ยังไง
ใจเย็นๆเดี๋ยวมึงล่อมึงตีกูอีกแค่ มาแค่แค่เฮ้ย เฮ้ยกูกูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ มาแค่แค่นี่กิ้วดีกว่าโอ้เจ้าโอ้คืออยู่นิ่งๆเอ๊ะเข้าใจไหม
เออ หาไหม
หา
หาไหม
เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
จาม
ถ้ากลับไปอยู่กับพี่
จามผม
ไม่ดื้อนะโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคไปไป
รู้แล้ว
ดูเยอะ
มึง ไม่ต้องผมจะพูดตามกูทำไม ถ้ากลับไปอยู่กับพี่อ่ะไม่ต้องดื้อเข้าใจไหม
โอเค หาไหม
เข้าใจไหม
แต่ผม
ครับผม
แต่ผม
โอเค
โอเค
งั้นมาเฮ้ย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 มึง สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเป้ล่าผีนะครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาสำรวจสถานที่ อีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าผมเคยมาแล้วนะครับตอนที่ผมมาเนี่ย เจอกับเด็กคนหนึ่งนะครับเนาะ เด็กคนนั้นเนี่ยผมเจอเหมือนกับว่าแกเหมือนเป็นเด็กเล่ร่อนนะครับทุกคนครับเนาะแล้วก็ผ่านไปหลายวันผมก็ได้มาเจอกับลุงคนหนึ่งนะครับได้ผูกเปลนอนใน สถานที่ตรงนั้นนะครับทุกคนครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้เราจะเจออะไรอีกหรือเปล่านะ <laughs> เจอเด็กก็เจอแล้วเจอ <laughs> ไอ้คนเล่ร่อนก็เจอเจอทุกอย่างแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยววันในค่ำคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับวันนี้ผมจะไม่มานอนนะจะมาเดินสำรวจเฉยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถนนนะเป็นทาง นะ ศาลา บ้านร้าง เกิดเฮ้ย เฮ้ยเปลนี่ยังอยู่อีกเหรอวะ เปลของใครวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ อันนี้มันล่วงลงมาหรือเปล่าวะทุกคน อาจจะนี่ล่วงลงมา ตกใจหมดเลยนะครับทุกคนครับ ไอเสียงเด็ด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 น่าจะมาฝั่งโน้นเลยไกลเลยแหละ เฮ้ย โอ้โหรกนะไม่กล้าเข้าไปนะ เดี๋ยวมีงูมีงูมีตะคุ่มตะขาบมีบุ้งมีบองไอ้พวกนี้นะครับทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตกใจหมดเลย ไอ้เปลของใครนะทุกคน อย่าบอกนะเจ้าของนี้ยังอยู่อีกอะ ไอ้คนเล่ร่อนคนนั้นนะนะ ข้างในนะเดี๋ยว มาดูตรงนี้ก่อน เจออะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยกะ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 อะไรอะไรวะมันดังวะเฮ้ย หากกูตกใจ ให้มันดังบนหลังคาวะ เปลของใครวะแล้วนะ เออชีวิต เฮ้ย อะไรวะ ต้องกัดฟันสู้ขนาดไหนอะ โอ้โห นี่ อะไรมันร้องดังวะ มาฟังหน่อยป่ะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรมันเดินอยู่ดังวะ อะไรมันดังวะ เฮ้ย ใครวะ เอ้า ไอเด็กคนนั้นอีกแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ย น้องมาตอนไหนวะ ฮะ เฮ้ย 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 ใคร เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไปนอนตรงนั้นเชื่อเลยอ่ะ ใครวะ ทำอะไรวะนะ มันได้หรอ ฮะ เอ้าเฮ้ยเขาทำอะไรวะนั่นนะ ทำอะไรวะ อืม เฮ้ย มันหยิบก้าวหินเว้ยเฮ้ย มันปิดมันปิดประตูวะ ใครวะ เด็กคนนี้อีกแล้วนะทุกคน มานอนตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วมันเดินได้ยังไงวะเฮ้ย ดูดิ เฮ้ยมันแกล้งเราเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยไล่กูกาเลยนะ เด็กไหนวะ เฮ้ย โหเป็นป่าทึบเลยนั่น อยู่ไหนวะ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น โอ้ยเด็กคนนี้มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะทุกคน ดูทรงแล้ว โคตรหอบเลย มันไม่เหนื่อยหรือไงวะ เฮ้ย อืม โหดีนะกูยังไม่เข้าไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย โผล่มาตอนไหนวะเฮ้ยมันเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย มันหลอกกูชัดๆเลยนะวะ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ห่าเขี่ยตีนอีกอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไอ้เด็กห่านี่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เออเฮ้ย ไอ้น้องเป็นเป็นคนที่นี่เหรอ ดูไกลๆนะ ทุกคนครับ ดูตรงแล้วแกน่าจะ เข้าไปข้างในแล้วนะมันเงียบแล้ว ผมมั่นใจเนี่ยเราต้องส่องดูไปนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่า มีหรือเปล่า เฮ้ย แกอยู่นี่นะวะ ฮัลโหล มันตายกับข้อนมีหรอ
อืม
ฮะ
อืม
ยันนะฮุบะ
two
นมีลุทุย
เออ two
ยันนะฮุบะนเตจะกับพัดดูกะ
อันนี้ two two
ฮะ
two
นมีลุทุย
เออ
นูบ่ขอ
เอออันนี้
อ่านูเพย
เออ
นูกะหรอ
เออ
ดอเออน่ะนบลีได้ป่ะ
เออ
ฮะ
เออ
นบลีป่ะ
เออ
นี่หินเข้าป่ะ
อืม
อ๋อนี่ฮีเพ
อืม
เกี่ยวได้ยังก็
อืม
เกี่ยวได้ยังไรก็
อาอู
เกี่ยวได้ยังก็
อืม
ฮะ
อาอู
พูดอะไรวะทุกคนผมถามว่าชื่ออะไรนะแกบอกว่าชื่อทองดีนะ แล้วทีนี้แกก็บอกว่า บ้านแกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นายเกวเดียเฮเฮเดียมาเดี๋ยวผมจะชวนแกกลับไปอยู่กับผมนะ
อ่า
เกวเดียก็
อ่า
เฮมา
อ่า
ฮะ เฮก็แค่ มาก็แค่ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆไป มา ตอนได้นะวะเฮ้ย หยุด เอา นี่มีละ
จุย
นี่นัดได้ยังไงบอกอะ
ทุทุยี
นี่มีแล้วทุกๆยี
อ่า
นี่ฮีโอพลา
อันนี้
อาเวนโอเพ
อ่า
โนเบื่อกันหรอ
เอเจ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 
โอเดือหรอ
เจเจ
ฮะ
เจเจ
อย่าแก่อะไรวะเฮ้ยเกี่ยวได้ยังก็
เอา
กี่ก็
ที
เกี่ยวได้ยังก็
ที
เออ ไม่ให้แต่แฮ ผมจะชวนแกกลับไปอยู่กับผมนะทุกคน เออเฮ้ย คนนี้ ใจเย็นๆเดี๋ยวมึงล่อมึงตีกูอีก ฮะ มาคือแกมาคือแกมาคือแก ยินน่ะนะสิวะ
เอา
น่ะนะสิวะ
เอา
กูเชื่อใจได้ไหมเนี่ย ถามก็บอกว่ารู้รู้อย่างเดียวเลย รู้อย่างเดียวเลย มาแฮ มาคือแค่มาคือแค่ เฮ้ยมาคือแค่ มาคือแค่ มาคือแค่เฮ้ย เฮ้ยกูกูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ มาคือแค่นี่กิ้วดีกว่า
เอาเย่เย่
นี่กี้กว่า
เออ
เมื่อกี้แฮ
เออ
โอ้เจ้าโอ้คืออยู่นิ่งๆ
เออ
ถ้ากลับไปอยู่กับพี่ ไม่ต้องทำตัวอย่างนี้เข้าใจไหม
ทำไม
หา
ทำไม
เข้าใจไหม
ใจผม
ครับผม
ใจผม
อืมเข้าใจไหมครับ
จำ
ถ้ากลับไปอยู่กับพี่
ใจผม
ไม่ดื้อนะโอเคไหมครับ
ใจที่
โอเคไหมครับ
โอเคไปแป
โอเคบ๊ายบาย
เออ
รู้แล้ว
เย
ไม่ไม่ต้องผมจะพูดตามกูทำไม
ไหม
ถ้ากลับไปอยู่กับพี่อ่ะไม่ต้องดื้อเข้าใจไหม
เออที่ ไหม
เข้าใจไหม
ใจผม
ครับผม
ใจผม
โอเค
โอเค
งั้นมา
ไหม
กลับไปอยู่กับพี่
ไหม
เฮ้ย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 มึง ดีดี มึงจะกลับไปอยู่กูไหม
ไหม
ฮะ ฮะ
อ่า
นายกิ้วดียก็
ดี
นายกิ้วดียนี่
จ้า
ประมาณนั้นมีเลยป่ะอู้นับเบื่อ
จ้า บะหมี่
เออ กี่น้องมีวิทยา
อืม
เอามีวิทยาป่ะ
อืม
กินข้าวยังไม่เสร็จนะครับเขาบอกกินข้าวยังไม่เสร็จนะ แล้วมีอะไรอีกเหรอ
อ่า
โอเค แต่ผมชวนกันไปกินข้าวที่บ้านผมนะทุกคน
จะ ทำไมถอยหน้า
ฮะ
ทำไมจะเอาถอยหน้า
โอเคบอกอยากกินเนื้อเนื้อหมู อยากจะกินเนื้อไก่ เนื้อปลา ให้กินไม่กินดีแล้วโอเค ให้กินอุจจาระอุจจาระอุจจาระให้กินแค่แค่ แค่นะอ่าด้วย เฮ้ อุจจาระ อยู่ดีๆไม่ต้องกลัวพี่
จะผม
เออกูก็จะได้ไม่ต้องกลัวมึงใช่ไหม หลายๆคลิปกูจะกลัวมึงกูไม่กลัวมึงแล้วกูชินกับมึงแล้วดีๆ โอเค เขาค่อยกลับ
จะผม
นะ
จะ
เข้าใจไหม
จะ
บายโอเคทุกคนครับก็คลิปวิดีโอนี้ขอจบลงนะตอนนี้เลยนะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะเดี๋ยวผมจะชวนน้องเขานะกลับไปกินข้าวนะรู้สึกว่าเหมือนแกบอกว่าแกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับนะ กลางคืนนี้แกจะมานอนที่นี่นะแต่บ้านแกนี่ยังไม่ได้ถามเลยนะว่าแกอยู่ที่ไหนนะแกใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ